สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาให้ความรู้ทางด้าน network เช่นเคยนะครับ วันนี้มารู้จักคำว่า Unicast Multicast Broadcast Anycast สี่คำศัพท์นี้นะครับสี่คำศัพท์นี้สำหรับคนที่จะสอบตัว CCNA นะครับของ Cisco รวมถึงวิชา Network ต่างๆ อย่างเช่น CompTIA Network Plus นะครับ ต้องรู้จักนะครับ มาเริ่มที่ Unicast Unicast คือ one to one 1ต่อ1ยกตัวอย่างง่ายๆ ในห้องห้องหนึ่งแล้วกันนะครับในห้องห้องหนึ่งนะครับ อาจารย์ผู้สอนต้องการส่งข้อมูลหาคนคนเดียว นี่คือ1ต่อ1หรือแม้แต่เข้าเว็บไซต์ต่างๆ แชร์ต่างๆ ส่วนใหญ่เป็น one to one 1ต่อ1นะครับ นั่นคือ Unicast ต่อไปนะครับ Multicast Multicast คือ one to many นะครับ one to many ก็คือส่งหาเป็นกลุ่มนะครับ one to many นะครับ ส่งหากลุ่มเป็นกลุ่ม เช่น ในห้องอาจารย์ส่งหาข้อมูลเฉพาะผู้ชายเท่านั้นหรือสำหรับผู้หญิงเท่านั้นนี่คือ one to many นะครับหรือ many ก็คืออะไรครับ เมื่อกี้ Unicast 1ต่อ1ใช่ไหมนะครับ Multicast นะครับ Multicast one to many นะครับ ต่อไป Broadcast Broadcast one to all นะครับ Broadcast one to all one to all คือผมพูดเนี้ย Broadcast ทุกคนได้ยินหมดเลยนะครับ Broadcast ได้ยินหมดเลยนะครับ Broadcast one to all จะตั้งใจฟังไม่ตั้งใจฟังต้องได้ยินหมดว่า Broadcast ออกไปนะครับ ตัวสุดท้าย Anycast Anycast เนี่ยคล้ายๆคล้ายๆMulticast นะครับ Anycast คือ someone ในกลุ่ม บางคนในกลุ่มนะครับ someone ในกลุ่ม บางคนในกลุ่ม เช่น ผู้ชายอายุ 30 ปีขึ้นนะครับ หรือสมาชิก VIP นะครับตอนนี้ซึ่ง Anycast เนี่ยจะเจอใน IP เวอร์ชัน6 IPv6 นะครับ ก็คืออุปกรณ์ทุกตัว IP เดียวกันนะครับ นั่นคือคำว่า Anycast IP เดียวกันได้นะครับ โอเคครับ จะมีอะไรบ้างครับ Unicast one to one 1ต่อ1นะครับ Multicast นะครับ one to many นะคุยเป็นกลุ่มนะครับ Broadcast one to all นะครับ ทุกคนได้ยินหมด แล้วก็ Anycast someone ในกลุ่มนะครับ one to any one to someone ในกลุ่ม บางคนในกลุ่มเท่านั้น โอเคครับ หวังว่าคงเข้าใจคำว่า cast ต่างๆนะครับ พบผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับ โจดอย Training Center jodoi.com jodoi.org โอเคครับ สวัสดีครับ